ฟันธงลูกหนังกับฟอร์ดวันนี้นะครับผมพี่ๆหลายๆท่านที่ติดตามผมในไลฟ์เมื่อวานนี้ก็ได้เฮนะครับผมโดยเฉพาะพี่ๆที่อยู่ในครอบครัวของผมนะครับผมก็ได้เฮในคู่หนักๆคู่เน้นๆนะครับผมของเมื่อวานนี้ก็จะเป็นคู่อังกฤษนะครับผมที่ผมเน้นๆหนักๆให้พี่ๆไปนะครับผมแล้วก็วันนี้เราจะไปในศึกฟุตบอลคิงคัพปี 2024 รอบชิงชนะเลิศนะครับผมของทีมชาติไทยที่เปิดบ้านรับการมาเยือนของซีเรียนะครับผมโดยเจ้าบ้านเนี่ยทีมชาติไทยในยุคของอิชิอินะครับผมพาทีมทำได้ดีในการจัดชุดทีมผสมแล้วก็มีนักเตะสายเลือดใหม่หลายๆคนนะครับซึ่งแน่นอนครับนักเตะตัวหลักๆที่โดดเด่นในเกมที่แล้วนะครับผมอาทิวีระเทพป้อมพันธ์ปรเมศอาจวิไลนิโคลัสมิเกลสันนะครับแล้วก็เจริญศักดิ์วงศกรชนาทิพย์สงกสินแล้วก็สุพนัทเหมือนตานะครับที่ทำ2ประตูในเกมที่แล้ว พร้อมลุยทั้งหมดนะครับผมในวันนี้นะครับในขณะที่ซีเรียนะครับผมมาด้วยความมั่นใจเต็มเปี่ยมนะครับผมและเล่นด้วยความมั่นใจทั้งเกมรุกและเกมรับนะครับผม ดูแล้วเกมนี้ทัพช้างศึกนะครับผมได้เปรียบในการเล่นในบ้านท่ามกลางเสียงเชียร์จากแฟนบอลชาวไทยนะครับผมแถมผลงานที่ผ่านมาก็ยังคึกคืนนะครับผมแต่ซีเรียเนี่ยจะเป็นทีมที่ประมาทไม่ได้นะครับเพราะว่าจะมีความครบเครื่องอยู่เหมือนกันนะครับผมมองไปที่ไทยจะได้แชมป์อย่างแน่นอนนะครับวันนี้